แม่ กับชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวเราแบบ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างที่เรา
สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้คือถามว่าเราเรา ที่เราพูดได้อย่างเงี้ยเราผ่านเราผ่านจุดจุดที่เราเสียใจอะไรมาแล้ว มันก็เป็นธรรมดาของทุกๆคนแหละที่ที่มันก็ต้องเสียใจบ้างถูกไหมครอบครัวมันมันพัง
อืม
เราก็พยายามทำให้ครอบครัวมันดี แต่ว่าในเมื่อณจุดจุดหนึ่งเฮ้ยเราอายุมากขึ้น เรามีความรู้สึกว่าชีวิตคนเราอ่ะมนุษย์มัน มันก็แค่นี้แหละ
อืม
ในเมื่อคนที่อยู่พี่นกจะเป็นคนนิสัย สมมุติถ้าตัวเองอยู่กับพี่อย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยรู้สึกอึดอัดเฮ้ยอึดอัดอะไรพี่นกจะแบบเอ้ย
อืม
ถ้าเธออึดอัดเธอเธอต้องไม่อึดอัดนะอยู่กันด้วยกันจะต้องไม่อึดอัด
เออ เออ
พี่นกจะเป็นคนแบบนี้ ในเมื่อคู่ชีวิตของเราเขารู้สึกว่าเขาอึดอัด หรือว่าเราอึดอัด เราก็ต้องคุยกัน เพราะฉะนั้นเอ้ยพี่พี่ทำอะไรก็ได้ที่พี่มีความสุข
อืม อืม
นกก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยงั้นพี่เราก็ต่างคนต่างคืนชีวิตให้กัน
มันพังไประดับไหนพี่นก
อืม
ก็พี่นกก็ขอคือพี่นกก็ขอชีวิตพี่คืนอะ
อืม
คือมันไม่ได้มันอาจจะฟังดูรุนแรงนะแต่แต่พี่มีความรู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันครอบครัวพี่เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบเป็นเป็นคู่สามีเขาเรียกอะไรนะ
ปวดตัวเมียอ่า
กลับบ้านเจอกันทุกวันอะไรเงี้ยคือพี่เขาเป็นนักข่าวเหมือนพวกหนูอะ
อ่า
เออ
เออแล้วเขาก็ไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมขอนแก่นบ้างทาง เชียงใหม่มั่งอะไรอย่างเงี้ยสามเดือนสี่เดือนกลับบ้านทีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าครอบครัวพอไปอยู่ด้วยกันอ่ะมันก็รู้สึกว่าต่างคนต่างอึดอัด
อืม
เออมันเคยใช้ชีวิตแบบว่า
อิสระ
อิสระต่อกันพี่ก็เลี้ยงลูกเขาก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเขาพี่เขาอยากจะไปดื่มเหล้าหรือว่าอยากจะไปเที่ยวเขาก็ไม่กล้าไปเขาเป็นคนดีนะเขาก็เกรงใจเรา
อืม
อ่า
อืม
แต่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าพี่อึดอัดขนาดเนี้ย เออถ้าถ้าพี่อึดอัดขนาดเนี้ย เราใช้ชีวิตกันแบบ
เนี้ย
สบายๆกันดีกว่าเออพี่อยากทำอะไรพี่อยากพี่ทำสมมุติพี่ไม่กินเนื้อเงี้ยพี่เขาก็ไม่กินด้วย
อ่า
แล้วแล้วพอพอเราแยกกันเงี้ยเออเราเห็นเขาลงโซเชียลนะเออเขาไปกินเนื้อไปกินอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกเออดีเนาะ
เขาก็ได้ทำสิ่งที่เขาอยากทำ
เออมันเป็น เออพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันก็ดีนะชีวิตมันจะไม่ต้องไปผูกพันอะไรกันมากมาย แค่ เรานกคุยกับเขาอะแค่โฟกัสว่าคุณเป็นพ่อที่ดีนกเป็นแม่ที่ดีสำหรับลูกแค่นี้พอ
เหมือนส่วนหนึ่งพี่นกบอกว่าเป็นเพราะดวงตัวเองตัวเองจะมีครอบครัวไม่ได้เพราะมันจะพัง
พี่เออจริงเขาทุกคนจะบอกพี่เลยบอกว่า พี่เป็นคนมีคู่ไม่ได้
อืม
ถึงมีคู่ก็จะไม่ได้อยู่ด้วยกันมันก็เป็นจริงอย่างนั้น
อ่า
ซึ่งเราก็ฝืนมา
เราก็ฝืนมาตลอดว่าเอ้ยเราพยายามทำครอบครัวให้มันมันมันที่สุดอะแต่พอมาถึงณวันหนึ่งเออมันแยกกันอยู่มันก็ดีนะทุกวันนี้พี่ก็มีความสุข
ค่ะ
แล้วเราก็เจออะไรดีๆเราก็ อย่างน้อยก็มีอย่างอย่างบอสเนี่ยมีมีมีเมตตากับเราทำงานทำงานชุดใหม่ทำอะไรอย่างเงี้ยหนูพี่ว่ามันมันไม่ต้องไปยึดติด ในเมื่อความรักมันมันให้กันไม่ได้ แต่ว่าความเป็นพ่อเป็นแม่ เรามีลูกเราก็ช่วยเหลือ
ก็ยัง เรา
แบ่งยังไงอะพี่นกขาเวลาพอตอนนี้มันแบบต่างคนไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแล้วอะไรเงี้ย
แล้วลูกเอ่ยไป
การดูแลลูกเจอลูกอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ลูกลูกอยู่กับพี่นกอยู่แล้วตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่นกเลี้ยงลูกเองตลอด
ค่ะ
เออ
ถึงเขาจะอยู่เป็นครอบครัวกันคืออย่างอย่างที่บอกเขาไม่ได้มาอยู่กับพี่ไง
อืม
พี่ก็เลี้ยงลูกอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงลูกอยู่กับพี่ตลอด
เขามีส่งเสียค่าเลี้ยงดู
มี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 
ค่ะ
ต้องมีข้อตกลงไหมพี่นกหลังจากที่เลิกกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
มีส่งเสีย ก็ ก็สบายสบายอ่ะคือมีคุณมีตังคุณก็ให้มาอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือเราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร
ไม่ได้เรียกร้องคือแต่แต่เขาทำหน้าที่ดีดีดีมากเป็นคุณพ่อที่ดีอะไรเงี้ย
ค่ะ พี่นกเราเรา
เป็นเป็นจะปีหนึ่งได้แล้วลูก
อ๋อ
ปีหนึ่งได้ละ
อันนี้เรายื้อเรายื้อดวงตัวเองมานานแค่ไหน
พี่อยู่กับพี่อยู่เป็นครอบครัวมาประมาณสิบห้าปี
โอ้สิบห้าปีที่
สิบห้าปี
อืม
เออแล้วพี่มีความรู้สึกว่าเออ มัน มันครึ่งชีวิตแล้วอะเนาะหนูเนาะมัน ถ้าเกิดคนที่ที่ฟังดูมันก็อาจจะดูว่าเสแสร้งหรืออะไรแต่พอพอณจุดหนึ่งอะมันถึงเวลา ว่าทำไมมันจะต้องเปลี่ยน
อืม
มันคืนชีวิตให้ซึ่งกันและกันอะมันจะมีความสุขมากเลยหนู
อืม
ไม่ต้องไปนั่งทนคือไอเราก็ขี้บ่นไง
อ่า
โอ้ยพี่กินเหล้าอ่ะเออพี่ก็ดูแลตัวเองด้วยนู่นนี่
อ๋อ
เออเออ
เออใช่ไหมคนมันก็ต้องรำคาญถูกไหม
ค่ะ
เออ
เออเขาก็ดูแลเขาได้แหละแต่ไอนี่ก็ขี้บ่นเพราะฉะนั้นเราจะบ่นกันทำไมอะอะไรเงี้ย
อันนี้เราตอนเราที่เราเลิกกันนี่คือมีเซ็นใบหย่าหรือว่าไม่ได้เซ็นกันแต่
พี่พี่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันอยู่แล้วพี่ก็อยู่กันแบบตามธรรมชาติแบบเออเหมือนคนบ้านนอกเราอะไรอย่างนี้แหละเนาะ
อ่า อย่างการอธิบายลูกเหรอคะพี่นกอธิบายเขายังไง
ลูกลูกลูกเข้าใจ
อืม
ลูกเข้าใจแต่ว่า ก็ถามลูกนะบอกว่าตอนที่ช่วงออก เดินออกมาใหม่ๆอ่ะ
ค่ะ
ก็ถามลูกบอกว่าลูกเออ หนูอยากจะกลับไปอยู่เป็นครอบครัวเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยบอกไม่เอาแม่ไม่เอา
อืม
อยู่อย่างเงี้ยเราดีแล้วอะไรเงี้ย
อันนี้ลูกพี่นกโต
โตแล้วน้องสิบสามแล้ว
อ่าแสดงว่าเขาก็
อืม
น้องมหนึ่งแล้วเขาเข้าใจเขาเข้าใจ
เข้าใจ
น้องน้องไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเขาขาดหรือว่าอะไรเพราะว่าการเป็นอยู่ที่อย่างที่พี่บอกตั้งแต่แรกอะเราไม่ได้อยู่กันเป็นครอบครัวอย่างเงี้ย
อืม
ดังนั้น
มันก็เลยไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ถ้าเป็นครอบครัวกันอย่างเงี้ยเนาะมันแยกกันอาจจะรู้สึก
อืม เออ
ดังนั้นพี่นกเชื่อเชื่อเรื่องดวงมากพอสมควรพอเราต้องเราต้องแยกมันรู้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง
พี่พี่พี่นกเชื่อแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้งมงายแต่พี่นกจะ เอาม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 าใช้กับชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามาเชื่อเรื่องดวงอย่างเดียวมันก็คงไม่ไหวนะแต่มันก็ต้องทำด้วยเออถ้ามันไม่ไหวถ้ามันเหนื่อยมันเราก็หยุดพัก
เออ เออ
มันก็ไม่ได้ยากถ้าพอเราหยุดพัก แล้วมันจะดีขึ้น
แล้วมันก็ดีขึ้นจริง
เออ
มันดีขึ้นมันดีขึ้นเขาก็ดีแล้วพี่นกก็ดีไม่ต้องไปนั่งฟาดฟันกันเอ้ยพี่นู่นนี่นั่นนู่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
พี่นกมีความคิดอยากจะแบบมีความรักใหม่ไหมคะหรือว่าพอแล้วพักมีลูกโอเคแล้วจบ
พี่นกอยากมีเพื่อนมากกว่า
อืม
อยากมีเพื่อนเพื่อนที่เข้าใจ
ๆค่ะ
ไม่ได้ ถ้าเป็นความรักมันก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะเราก็อายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยหนูแต่ตอนเนี้ยณตอนเนี้ยอยากทำงานอยากร้องเพลง
หรือว่าเราไม่กล้าเปิดเลยไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่เลยพี่นก
โอ้พี่ก็แก่แล้วนะ
เออ
ไม่แต่พี่ยังสวย
มัน จริงมาก
แม่สวย
อ่ะเดี๋ยวให้ยี่สิบ
<laughs>
มัน ไม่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 พี่ก็มีความรู้สึกว่าแค่อยากมีเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ชีวิตคู่อะมันมันเหนื่อยอะ
ค่ะ ครับ
อืม
เพราะพี่เป็นคนขี้หึง
อ่า
พี่เป็นคนที่ต้องระเบียบเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่
ครับ
อืม
พี่มีความรู้สึกถ้าเกิดพี่เอาจิตไปไว้ตรงนั้นอะพี่จะทุกข์
อ๋อ
แล้วถามว่าใครจะมามาทนอยู่กับเราได้อาจแรกๆอาจจะเดือนสองเดือนเนาะ
อืม
แต่ต่อไปเขาคงไม่ทนแล้วแหละเพราะไอ้นี่มันขี้บ่นอะไรประมาณเนี้ยพี่ก็เลยแบบเป็นเพื่อนกันดีกว่าอืม
อ่า
พี่นกอย่างช่วงนี้พี่นกเหมือนแบบว่าหายจากงานเพลงเงี้ยไปนานแล้วตอนเนี้ยค่ะรายได้หลักของเรามาจากอะไรอ่ะพี่ช่วงเลี้ยงลูก
พี่ พี่พี่ยังมีงานคอนเสิร์ตแต่ว่ามันก็ประปรายแต่ไม่ได้เยอะเหมือนลำไย
ค่ะ
อ่า
ก็มีมีมีมาเรื่อยๆ
อืมอืม
ก็ก็พอพออาศัยใบบุญของคุณลำไยได้กินได้ใช้อยู่
อันนี้คือเป็นรายได้หลักของเรา
ซึ่งเราก็
ใช่
เราก็อุ้ยสิบห้าปีที่ผ่านมาเราก็อยู่กับการขึ้นคอนเสิร์ตบ้างเลี้ยงเลี้ยงครอบครัว
ใช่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  ใช่ ก็ก็ยังคือลูกทุ่งมันมันมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งมันจะมันจะได้ตลอด
ครับ ครับ
เวลาหางานเนี้ยเอ้ยเอาคุณลำไยไหมอะไรเงี้ยเจ้าภาพเขาก็โอเคอะไรประมาณเนี้ยหนูก็ก็ยังหากินได้แต่จะไม่เยอะเหมือน เหมือนคนที่เขาดังๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ได้
อ่าอ่า อย่างช่วงนี้เด็กใหม่ๆขึ้นมาเยอะไงพี่นกมันเขาต้องเบียดงานเรารายได้เราพอเหรอคะพี่กับการที่แบบรับแค่ครั้งเดียวในการร้องเพลง
กับการสู้ ที่เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่พี่นกพี่นกเป็นคนที่ไม่ไม่ เขาเรียกอะไรทำแค่พอกินพอใช้
อ่า
เรายึดอยู่ที่ว่าเราไม่ต้อง เวอร์วังอลังการเราไม่ต้องไปใช้ของแบรนด์เนมเราไม่ต้องไปใช้รถหรู
ครับ
เออ
เราแค่ไม่เป็นหนี้เขาก็พอแล้ว
อืม
แค่เนี้ยพี่พี่มีความสุขแล้ว
ครับ
จริงๆอ่ะพี่อยากไปกลับไปทำไร่ทำนาบ้านพี่ทำไร่ทำนาอยู่แล้ว
อืม อ่า
พี่อยากไปทำอย่างนั้นด้วยซ้ำไปแต่ว่าตอนเนี้ยพี่ไปไม่ได้คือพี่ห่วงลูก
อ๋อ
อนาคตของลูกแค่นั้นเอง
ครับ
อืม
พี่รักอ่ะ
เออ
เออพี่รักพี่พี่อยากร้องเพลงแล้วพี่บอกเลยว่าความสุขของพี่ความสุขของพี่ที่แท้จริงคือพี่การร้องเพลง
อืม
พี่อยากร้องพี่อยาก ไม่รู้ว่าเห็นเขาร้องเพลงแล้วพี่ก็อยากกลับมาอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ที่ไม่ไม่ไม่ได้มาร้องเพลงเนี่ยพี่ตั้งใจตั้งใจไว้ว่าพอพี่เป็นคุณแม่เนี่ย พี่จะเลี้ยงดูลูกถึงเอ่อปหก
อืม
แล้วพี่ก็จะกลับมาทำงานของพี่เอง
ครับ
อ่า
คือด้วยความที่เป็นคุณแม่เหมือนเหมือนเราออกจากโรงเรียนปหกอะหนูแล้วพี่ก็เข้ามาในกรุงเทพ
ครับ
แล้วเหมือนเราเหมือนว่าเราขาดความอบอุ่นอะ
อืม
เราต้องมาหาเงินให้พ่อให้แม่เราอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ก็เลยมีความรู้สึกถ้าพี่มีลูกพี่จะไม่ให้ลูกพี่ขาดความตรงนั้น
อ่า
อย่างที่พี่เป็นพี่จะอยู่กับเขาแต่ตอนนี้ลูกพี่โตแล้วพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยลูกพูดรู้เรื่องเออตอนนี้พี่แม่ปล่อยวางได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เลยกลับมาขอทำเพลง
กลับมาได้แล้ว กลับมาครั้งนี้เป็นกลับมาแบบไม่มีค่ายไม่มีสังกัดใช่ไหมคะพี่นก
มีมีค่ายของบอสนี่แหละค่ะ
อ่
ครับ
แฮปปี้ยิมนี่แหละ
า
ครับ
อ่า
แฮปปี้ยิมเอนเตอร์เทนเมนต์นี่แหละ
อ๋อ
คือเป็นเป็นค่ายแรกเป็นคนแรกที่บอส บอสเป็นคนทำขึ้นมาเลยเพื่อเพื่อพี่นกเลย
ครับ
อืม
บอสช่วยนกทุกอย่างบอสช่วยช่วยเหลือนกทุกอย่างที่ เอ่อตอนแรกบอสบอกว่า พี่นกเนี่ยมีมีมีที่ว่างอยู่เนี่ยพี่นกจะขายอะไรอ่ะ
เออ
เออพี่นกมาเลยพี่พี่นกทำน้ำพริกใช่ไหม
ครับ
เออ
บอกพี่นกมาขายเลยนู่นนี่นั่นแล้วเดิ้นอ่ะเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะเดิ้นเนี่ย ก็เลยบอกว่าบอเออบอส เออนกอ่ะเขาเขาเป็นนักร้องเป็นศิลปิน
อืม
เขาจะมานั่งขายของอ่ะเขาคงขายไม่ได้หรอกเพราะมันคงแจกหมดอะอะไรประมาณ
เออ
เออ
เนี้ย
เออ
เออเดิ้นเพื่อนเนี่ยก็เลยก็เลยคุยกับบอส ปรึกษากัน มาทำเพลงเปิดเลยเปิดค่ายเลย
ครับ อ่า
เออ
พี่นกเป็นคนแรกอืม
อันนี้เพลงจะปล่อยเมื่อไหร่คะพี่นกคะ
เร็วๆนี้แล้วถ่าย music วันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
อ่า
อ่า
เป็นแนวแบบคุณลำไยแนวแบบเดิมสไตล์เราหรือยังไง
เป็นแนวแบบไหน
สไตล์มันอยู่แล้วรวย้ทิพย์รวยทิพย์เออเป็นเพลง
โอ
เออ
มันๆค่ะเป็นเพลง
กลับมาทวงบัลลังก์นะแม่
เออก็ก็รอดูอ่ะเพราะว่าอันนี้เป็นคอนเซปต์ของบอสอีก
ครับ
อ่า
เออพี่นกกลับมาต้องดูหรูดูดีดูแพงอะไรอย่าง
เออ
อ่า
งี้เออ
รอติดตามนะ
ก็รวยนี่จ้าก็รวยนี่จ้าก็ตังเยอะ
อ่า
เออ
spoil เลย
เออ
โอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ อินเสิร์ตจ้ะพี่น้ำจ๋า
ชื่อเพลงรวยทิพย์
รวยทิพย์
อ๋อ เกี่ยวกับหวยไหมแม่หรือว่า
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับแบบว่า
รวยแอป
เออ
พวกแอปรวย
แอปปลอม
เออเบื่อแอปรวยอะไรอย่างเงี้ยเบื่อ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 ลอนดอนเบื่อปารีสเบื่ออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า <laughs>
แบบจิบจิบ